ดูทุกที่เลย
ไหนเราจะเดินไปตรงไหน
ไหนบอก
ครับขอใช้เสียงนี้ต้อนรับนะสาธุชนคนใจดีครับพุทธเมธีชนคนใจบุญทุกท่านนะครับท่านใดที่มาถึงใหม่ๆยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมาลาบุปผามาลัยนะก็ให้มารับที่กองอำนวยการร้านของคณะสงฆ์
สู้ไหม <laughs> ทำดีหันหน้ามาแล้ว
นะ เดี๋ยวจะได้รับวัตถุถือขึ้นไปอีกหน่อยครับเนาะขึ้นไปหน่อยโมทนาสาธุกับนายสาธิตและนางแสงเดือนทินสนอนะครับร่วมปูนมาอีกหนึ่งกระสอบมอบวัตถุมงคลเขาด้วยนะครับเนาะโมทนาสาธุนะ จากสาธุโชหรือมาไง อ๋อ <laughs> ให้เจ้าเนาะ แล้วตกลงองค์เท่าไหร่จะได้บอกถูกอ๋อมีราคาบอกเนาะสาธุสาธุ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับนาย สาธุนะครับเนาะปักก็จะสวยงามหรือมีความประสงค์หยอดตู้ก็ได้นะครับเนาะสำหรับพระป่าหินทรายต้องถือขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะต้องถือขึ้นไปอีกนิดนึงชั้นบนนั่นแหละพระป่าหินทรายขึ้นไปปุ๊บก็เจอพระป่าหินทรายว่าไงจ๊ะดูเอานะครับวัตถุมงคลมีราคาบอกนะครับนะว่าต้องการอะไรยังไง
โอ้ยตรงนี้หมอกหนามากค่ะ
สื่อสารเขาไว้ว่าท่านรู้จักท่านมี
หมอกหนาสุดๆ
เดือนของทุกๆปีนะ
ตรงนี้หมอกหนาสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าว
ช่วง เดือนของทุกๆปี ก็จะมีประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาท
คนก็เยอะด้วยค่ะ
สาธุสาธุสาธุโตตู้กันไปตู้กันเป็น เดี๋ยวเราเช็ค เดี๋ยวเช็คชื่อไปแล้วนะ วิ่งมาให้มันชื่นใจเลยนะ
หมอกหนามากๆค่ะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ
แม่ฮ่องสอนอย่างนี้นะ
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
อยู่แม่ฮ่องสอนมากันเยอะไหมเนี่ย
หมอกหนาสุดๆ
10 ท่านมารถตู้เหรอ วันอาทิตย์จะมาตอนเย็นให้มีรุ่นจะได้เป็นรุ่นกับศาสนา อีกคนละ100 บาทรับต่อเงินต่อทอง มอบให้เราแลกของงานได้นะ ต้องหาเจ้าภาพเจ้าสาหาทองควรเพราะว่าอีก60 วัน วันนี้วันแรกเลย ฉะนั้นอย่าลืมนะ เอาแบงค์ร้อยไปแลกแบงค์ยี่รับทันที5 ใบ มีให้แลกนะครับ
ร้อนนะลูก ร้อน
หนึ่ง สาธุ
10แล้วก็13เอ้ย11 13 พูดทาง เอาทางเดิน
สวยมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ มีเหนื่อยด้วยเหรอ เหนื่อยด้วยเหรอ เหนื่อยไหม กี่ว่าผอมเนี่ย
ทางลงไปถ้ำฤาษีค่ะ ว้าว
ใส่น้อยมันเดินมาลงคนเดียวถามว่าพวกอ่านมาเดินคนเดียว ขึ้นมาลงด้วยกันไปนี่ ใส่ตรงไหน
ปีที่แล้วไม่ได้มาตรงนี้เนาะแม่
ต้องประกวดงาน
พอดีซื้อพลอยแล้วเขาบอก
จะต้องแห่ขึ้นมานะครับฉะนั้นให้สมแก่ศรัทธาของเรา เอา1 บาทครับแทนธูปเทียนดอกไม้
เอาสาธุทำดี สาธุแล้ว
สู้ไหม โอเค
นะครับกองอำนวยการแล้วก็จะมี น้ำมัน 108แล้วก็จะมี น้ำมันเขียว น้ำมัน น้ำมันเขียว ก็จะมี เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นที่ของทางเข้าศาลาขึ้น ศรัทธาสาธุชนที่ เดินทางกันมามากมายในแต่ละปี
บันไดวน ก่อนถึงจุดชมวิวค่ะเพื่อนๆ
ท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง
ตอนนี้ถึงจุด
สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน
ผ้าแดง แล้วนะครับ
ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน กองบุญที่สาม ก่อนกลับลงเขา สาธุชนท่านใดใครประสงค์กับท่านทั้งหลาย
อันนี้ R
ซึ่งเป็นผู้อุทิศสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงแห่งนี้
H U
และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
ครับ M
จุดสุดท้ายของการแสวงบุญนี้
อันนั้นมัน W
มีกองบุญให้บรรดาท่านสาธุชน
มันลบไม่ได้
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ
เดี๋ยวเอาอย่านั่งใส่ขาผมสิ
สามกองด้วยกัน กองแรก
ไปได้
สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไป
M
ผิดพลาดทางเทคนิค
เขียนชื่อและนามสกุล
B
ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆพึงเดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถานหรือลานผ้าแดง
อันนี้ B
โปรดชิดด้านขวา
E
หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเป็นสตางค์ สาธุชนท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง ให้สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน
เก่งมาก
กองบุญมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆ พึงเดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถานหรือลานผ้าแดง โปรดชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล
เออเออ อ้าว เองละของแท้เองละของแท้
ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน กองบุญที่สาม ก่อนกลับลงเขา สาธุชนท่านใดใครประสงค์จะต่อบุญต่อบารมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา กองบุญทั้งสามนี้ สาธุชนสามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา หรือจะทำบุญกองใดกองหนึ่งกองละหลัก ก็สุดแต่ตามสมควรเถิด หรือสังฆสถานลานผ้าแดง
ตอนนี้10 โมงกว่าแล้วนะคะ
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของการแสวงบุญ
ผู้พิชิตสุดเขตแดน
และ ขอแสดงความยินดี
ลงไปผูกผ้าแดงเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ จุดเดินขึ้น ทางกลับ
ใจหายเลยกูเห็นวิ่งลง กูเห็นมึงวิ่งลงกูตกใจเลย
ไม่ต้องตามฉันหรอกฉันแกก็ไปทางนั้นแหละ
ลงยากมาก
แค่ตัวเองก็ยากลูก
ตอนนั้นมันเป็นทางลง
ปลาทำดีขึ้นไปเลย ระวังระวังด้วยครับ
นี่จับมือกัน อีกนิดเดียวเอง อีกสองก้าวก็ถึงแล้ว ก้าวซ้ายก้าวขวา
นักบุญเดินทางมาจากจังหวัดระนองค้รับร่วมเป็นเจ้าภาพที่ข้าวสารถวายวัด10
ถึงแล ว
กระสอบ 2,000 บาทคณะสงฆ์ครับจะมอบองค์หลวงพ่อพระศรีวลีขนาด 9 นิ้วเป็นเนื้อทองเหลืองสำริดมอบให้ไปประทานโชคประทานลาภประทานความร่มเย็นเป็นสุขให้ครอบครัวผู้แสวงบุญนะครับ